รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845400099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรก็อยู่กับหลวงตาวิบูลย์พัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้า
ตอนนี้เราก็บันทึกเทปในอุโบสถนะคะหลวงตาแล้วอุโบสถแห่งนี้อายุประมาณเท่าไหร่ละคะหลวงตา
เจริญพร อุโบสถหลังนี้ตามเอกสารที่จดจานจารึกไว้ก็อายุ 280 กว่าปีแล้วเจริญพรสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายก่อนที่หลวงตาจะได้รับการขอร้องจากพระเถระผู้ใหญ่ให้มาฟื้นฟูวัดหัวกระบือแห่งนี้ให้กลับฟื้นคืนชีพมาชำรุดทรุดโทรมมากเจริญพร
ค่ะ และหลวงตาคะวัดทุกวัดเนี่ยมีกฎข้อบังคับหรือว่าอะไรไหมคะว่าต้องมีพระประจำกี่รูปอะค่ะ
อันนี้ไม่มีกฎกติกาบางวัดมีรูปเดียว
อ๋อค่ะ
ก็มีบางวัดมีสองรูปสามรูปอยู่ที่ว่า วัดอยู่ในสถานที่ใดแล้วก็มี คนศรัทธาจะบวชหรือไม่ประการใด
อืม
บางวัดก็มีพระมาก
ค่ะ
บางวัดก็มีน้อยอันนี้ กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้เจริญพร
ค่ะหลวงตาคะเดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะหลวงตา
เจริญพร
เดือนนี้ก็จะเป็นประเพณีลอยกระทงแล้วค่ะหลวงตา
เจริญพร
ก็ทางวัดหัวกระบือนะคะก็มีการจัด งานลอยกระทงนะคะขออนุญาตหลวงตานะคะประชาสัมพันธ์นะคะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจประกวดส่งบุตรหลานนะคะรุ่นเล็กนะคะ4-12 ขวบนะคะมาประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะทั้งชายและหญิงนะคะแล้วก็จะมีนางนพมาศนะคะเทพบุตรนพมาศนะคะนางนพมาศจำแลงนะคะมาประกวดกันได้นะคะที่วัดหัวกระบือนะคะเรารับสมัครอยู่นะคะถึงวันที่15 พฤศจิกายนนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจแล้วก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะหมายเลขนะคะเราจะขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะอีกหนึ่งรายการนะคะรายการพิเศษเลยนะคะเป็นการประกวดกระทงสวยงามและความคิดสร้างสรรค์นะคะเราขอให้ทุกๆท่านนะคะทำกระทงมาจากบ้านเลยนะคะแล้วก็วัสดุที่ใช้ต้องลดโลกร้อนนะคะสอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ ค่ะหลวงตาคะแล้วก็วันที่18ก็จะมีงานก่อน
มีงานตั้งองค์กฐินเลือผ้าไตรที่จะทอดกฐินถวายพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาณวัดหัวกระบือแห่งนี้ตลอดไตรมาส3
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
เมื่อจำพรรษาตลอดไตรมาส3 เดือนก็มีอานิสงส์ของการจำพรรษา1 เดือนและก็ต่อจากนั้นก็โยมก็จะจองกฐินแล้วก็ถวายปีนี้ที่วัดหัวกระบือก็กำหนดทอดกฐินกันในวันศุกร์ที่19 พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือนที่2หรือวันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามของเราไว้คือประเพณีลอยกระทงแต่ว่าก่อนที่จะมีประเพณีลอยกระทงก็จะมี พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองไตร องค์กฐินที่จะทอดในวันเพ็ญขึ้น15
ค่ะ
ค่ำเดือน12คือวันที่19 พฤศจิกายนโดยมีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเหลืองโรจน์พร้อมทั้งญาติสนิทมิตรสหายท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายได้รับรู้รับทราบว่ากฐินวัดหัวกระบือจะต้องทอดกันในวันเพ็ญขึ้น15
ค่ะ
เดือน12เป็นประจำทุกปีฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนเมื่อได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วก็ฝากบอกกันต่อๆไปด้วยว่าวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน12เป็นงานประเพณี ลอยกระทงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งาม ของโบราณเราไว้แล้วก็งานทอดกฐินวัดหัวกระบือในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน12นะแล้วก็งานทอดกฐินปีนี้ก็มีมิสไทยแลนด์เวิลด์พร้อมทีมงาน ของท่านได้มา มีกุศลศรัทธามาร่วมกันช่วยจัดงาน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ที่ดีที่งามเราท่านทั้งหลายญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการแล้วอย่าปล่อยปละละเลยให้ประเพณีหรืออย่าทอดทิ้งประเพณีให้สูญสลายหายไปนะมาร่วมกับมิสไทยแลนด์เวิลด์พร้อมทีมงานจัดงาน ประเพณีลอยกระทงแล้วก็ ประกวดหนูน้อยนพมาศนางนพมาศและอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ก็วันที่19นี้นะคะ อยากจะเรียนเชิญนะคะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะมาที่วัดหัวกระบือตั้งแต่เช้าได้เลยนะคะเพราะเรามีพิธี ทอดกฐินนะคะเจริญเขาเรียกว่าฉลองใช่ไหมคะฉลองกฐิน
18ก็มีสวดมนต์ฉลองไตรฉลองกฐินจะ
ค่ะแล้วก็วันที่
เลือจะสมโภชเจริญพร
19ก็ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เช้าจะ
มาที่วัดหัวกระบือตั้งแต่
มีญาติโยมท่านสาธุชนนำ
เช้า ค่ะ
ข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงกัน
ค่ะ
เขาเรียกมาตั้งออกร้านหรือโรงทาน
ค่ะเรียกว่ามากันตั้งแต่เช้าอยู่ได้ถึงเย็นค่ำเลยนะคะ ที่วัดหัวกระบือของเรานะคะแล้วก็หลวงตาคะหลังจากประเพณีลอยกระทงแล้วเนี่ยก็จะมีช่วงปีใหม่ค่ะหลวงตา
เจริญพร เจริญพรก็จะมีงานปีใหม่คือที่นี่จะมีประเพณี ตั้งแต่ งานปีใหม่และก็งานวิสาขมาฆะอาสาฬหะและเทศกาลสงกรานต์ทอดกฐินสามัคคีนะจริงๆวัดหัวกระบือเนี่ยโยมมาได้ทุกวันตั้งแต่เช้า
ค่ะ
นะ6 โมงเนี่ยโยมด้านนู้นจะมีร้านค้าด้านหน้าอุโบสถหลวงตาทำวัดไหว้พระสวดมนต์ในอุโบสถนี่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ ตี 4:30 ถึงตี 5:30 โยมก็จะนำสิ่งสักการะมาถวายกันละ ในอุโบสถเล็กๆเนี่ยโยมก็จะนำเครื่องสักการะมาถวายพวงมาลัยไข่ต้มนะ
ค่ะ ค่ะ
มากมายหลายท่านนะฉะนั้นโยมก็มาได้ทุกวัน
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเทศกาลเจริญพร
หลวงตาคะตอนนี้ก็โควิดเราก็ยังต้องระวังอยู่นะคะแล้วทางวัดเรามีมาตรการยังไงบ้างคะหลวงตา
เจริญพร เจริญพรที่นี่ตั้งแต่โควิดเข้ามายุคแรกนะ
ค่ะ
ก็ทางวัดก็ไม่ได้ประมาทไม่ขาดสติทุกวันในอุโบสถนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
อืม
บริเวณอุโบสถทั้งด้านนอกด้านหน้าแล้วก็บริเวณสถานลานบุญทั้งหมดแล้วก็ยังมีเจลล้างมือ
ค่ะ
มีแมสให้ถ้าโยมไม่มีแมสมาก็มีแมสให้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเครื่องเช็คอุณหภูมิมีทุกสิ่งทุกอย่างปกป้องคุ้มครองป้องกันโยมบางอยู่บ้านบางทีไม่มีเครื่องเช็คอุณหภูมิที่นี่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นโยม เดินทางมาวัดหัวกระบือแล้วไม่ต้องเกรงไวรัสโควิด
ในวันลอยกระทงเนี่ยนะคะหลวงตา
เจริญพร
ค่ะเราจัดที่โรงเรียนนะคะหลวงตาโรงเรียนที
จะประก่วดกระทงลอยกระทงก็จัดที่โรงเรียนเจริญพร
ค่ะ ค่ะ เวทีประกวดนางนพมาศนี่ใหญ่มากเลยนะคะหลวงตา
ปีนี้เขาเรียกอลังการใหญ่โตมโหฬารไม่มีที่ไหนจัดใหญ่ได้เท่าที่นี้ฉะนั้นโยมต้องมาให้ได้อย่าพลาดโอกาสดีงามนี้แล้วก็โดยเฉพาะทีมงานมิตรไทยไลน์เวิลด์เนี่ยมีทั้งดารานักร้องนักแสดงแล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายมาคือกรรมการไม่ใช่โนเนมเป็นกรรมการ
ใช่ค่ะด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ผู้มีคุณวุฒินะคะแล้วก็มีประสบการณ์
มีคุณวุฒิเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์มีประสบการณ์เจริญพร
ใช่ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะมิตรไทยไลน์เวิลด์คุณก็เป็น ผู้ที่ตัดสินการประกวดมามากมายหลายแห่งหลายที่
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้นะคะหลวงตาถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะหรือว่า
ก็
ห้างร้านธุรกิจท่านที่ชมอยู่นะคะอยากจะเป็นสปอนเซอร์ล่ะคะหลวงตา
ญาติโยมทั้งสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังแล้ว มีกุศลศรัทธา
ค่ะ
รับเป็นเจ้าภาพสปอนเซอร์ทางวัดก็จะจัด รายการของท่านชื่อบริษัทห้างร้านผ่านสื่อสารมวลชนฉะนั้นทุกร้านที่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันกับทางวัดหัวกระบือและมิตรไทยแลนด์เวิลด์เพื่อจะได้ บุญกุศลส่งผลให้สินค้าของโยมซื้อง่ายขายคล่องลูกค้ามากๆเงินทองไหลมาเทมาซื้อง่ายขายรวย
มีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะโทรมานะคะว่าถามว่าวัดหัวกระบือที่ไหนเลยก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอีกในวัดหัวกระบือค่ะหลวงตา
เจริญพร สถานที่ท่องเที่ยววัดหัวกระบือเนี่ยก็มีตั้งแต่เนี่ยตลาดนัดตลาดน้ำมี
ค่ะ
มาชมเลี้ยงหญ้าโคกระบือถ่ายโคกระบืออุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกตัวใหญ่ๆแล้วก็ชมแหล่งท่องเที่ยวคลองเฉลิมชัยพัฒนาจะมีลิงฝูงสุดท้ายเชื้อสายคนกะลาและมาวัดหัวกระบือแล้วเที่ยวให้สะใจดูให้ทั่วทุกหนทุกแห่งนะแล้วก็พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเนี่ยมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถฝึกให้เขารู้จักกราบรู้จักไหว้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม ค่ะ
นะรู้จักคุณพระรัตนตรัยแล้วก็รู้จักให้รู้จักแบ่งปันเด็กเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติเมื่อเจริญเติบโตไปแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมมีความรู้มีคุณธรรมบริหารครอบครัวบริหารประเทศชาติศาสนาก็ทำให้สังคมประเทศชาติศาสนานั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ไม่มีอคติธรรมอคติธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเลิกละมีไม่ได้แล้วก็จะได้มีพรหมวิหารธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาช่วยไม่ได้วางเฉย
ช่วงนี้นะคะอยากให้หลวงตา ให้ข้อคิดแล้วก็ให้ธรรมะให้พรกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน เราท่านทั้งหลายเกิดมาพบหนึ่งชาติหนึ่ง เราทั้งหลายนี้มีบุญบารมีในอดีตชาตินำให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์และยังได้พบพุทธศาสนาหรือจะศาสนาใดก็ตามเราเกิดด้วยบุญกุศลคุณงามความดีบารมีของบุคคลในศาสนานั้นๆนั้นเกิดมาแล้วอย่าปล่อยให้วันเวลา ต้องล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ใช้วันเวลาให้มีค่ามีประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะอะไรชีวิตมวลมนุษย์และสัตว์โลกเรานั้น ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนทุกคนเกิดมาแล้วต้องล่วงลับดับจิตไปแต่ก่อนที่จะล่วงลับดับจิตไปก็ขอให้เราท่านทั้งหลายอย่าประมาทอย่าขาดสติมีโอกาส สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้เป็นกำไรชีวิตนะบุญ เป็นอริยทรัพย์จะตามติดชีวิตเราได้ตลอดกาลตลอดเวลานะนึกถึงครั้งใดคราใดจิตใจก็ผ่องใสจิตใจก็เบิกบานนะบุญเรื่องอริยทรัพย์นั้น ดินถล่มฟ้าทลายไม่สูญทลายไม่หายไปไหนวันนี้ทีมงานช่างกล้องช่างภาพพร้อมทีมงานวิทยาลัยเบิร์ลุงตา ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสัมปกงหลวงพ่อโตหมอยากล่าวขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมา สมัครสมานธรรมคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขออัญเชิญท่านได้โปรดเมตตาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมสาธุชนที่ ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการมาโดยตลอดขอทุกท่าน หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมี เป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
ขอุเจริญพ
ค่ะ
ร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845400099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
10 นิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย 10 นิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมด3 ชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนาเพราะได้สร้างมา276
ี
ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2281นะสี ก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้ จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเร้าลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือวัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเล19แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม.
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มา36 ปีก็นานแล้วโน ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเงก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระราม2เลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดี
ี
2284516199 เลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
หมายเลข 2602023456 ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบูลย์
ียน 024150532 คือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ เบอร์มือถือ 0875005800 หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา